อัปเดตข่าวสารอนิเมะกับช่อง Thasa g ในที่สุดมังงะอย่างฮาเร็มนี้มีแต่เธอ ก็ได้ประกาศภาคทีวีอนิเมะแล้วนะครับ โดยอนิเมะเนี่ยจะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะครับ เรื่องราวโดยย่อของอนิเมะ คิตาฮามะ เรจิ หรือเรจิ รุ่นพี่ปี สอง ของชมรมการแสดงนะครับ ผู้หลงไหลอยากจะมีฮาเร็มแบบในอนิเมะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปเล่าให้รุ่นน้องอย่างนานาคุระลินฟังนะครับ โดยลินเธอเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องที่อยู่ในชมรมเดียวกันกับไอ้เจ้าเลจินะครับ และลินเนี่ยก็แอบชอบเลจิอยู่ด้วย เธอจึงสวมบทบาทหรือว่าแสดงเป็นผู้หญิงหลายบุคลิกนะครับ ตามที่รุ่นพี่ต้องการ แล้วลินเนี่ยเธอจะสื่อว่าเธอน่ะชอบรุ่นพี่ และเลจิเนี่ยมันจะรู้หรือเปล่า เราก็ต้องติดตามชมกันนะครับ โดยมังงะเนี่ยได้เริ่มแต่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีทั้งหมด หก เล่ม และในตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ มังงะมีลิขสิทธิ์ในไทยแล้วนะครับ โดยบริษัทรักพิมพ์ เราก็ต้องรอติดตามต่อไปและรายละเอียดต่างๆอื่นๆก็ยังไม่มีออกมานะครับ รอติดตามต่อไปนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสารอนิเมะใหม่ๆ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ